สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 14:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสิริเพ็ญราชเจริญร้านสิริเพ็ญเบเกอรี่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางวีนาอติการกุลร้านสายชนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายทองม้วนไส้หมูหยองโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทองม้วนไส้หมูหยองในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์สุวิทย์แซ่เตียอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากสิทธิประโยชน์ในการจัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2565 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมหลวงประถินทิพย์นาครทัพกรรมการและผู้จัดการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิสมจิตสุพันทัศน์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสาวไตรทิพย์ศิวกฤตกุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลบรอดเวย์ครั้งที่2เพราะรัก With Love เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสมทบโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นายกฤษสัจพันธ์โรจน์นายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิทัยรัตนากร นายกสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและคณะผู้บริหารสมาคมและผู้ชนะการประกวดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 และการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 ชิงถ้วยและโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้แทนกองทุนที่ชนะการประกวดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นและผู้ชนะการแข่งขันกอล์ฟการกุศลรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายยงยุทธวิริยะพานิชภักดีและคณะศิษย์เก่าวิชาเสริมสวยตัดผมวิทยาลัยเทคนิคสารพีจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอุปกรณ์เสริมสวยตัดผมเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิต ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม มีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายฐกรพรหมสถิตกุลและนางสาวอรนลินลีลาบุรณธนกูลเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปประชุมติดตามการเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมและรายงานความคืบหน้าการลงพื้นที่ช่วยเหลือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยกับช่วยเหลือด้านต่างๆในเบื้องต้นรวมทั้งเร่งสำรวจความเสียหาย ต่อจากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในอำเภอ10 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างเดิมบางนางบวชหนองย่าไซดอนเจดีอู่ทองสองพี่น้องศรีประจันบางปลาม้าและอำเภอสามชุกเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในจังหวัดสุพรรณบุรีรวม 1,084 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัย จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยระหว่างวันที่ 25 เมษายนถึง 22 พฤษภาคม 2567 ซึ่งเกิดฝนตกและลมกระโชกแรงเป็นบริเวณกว้างมีราษฎรได้รับผลกระทบในพื้นที่ 10 อำเภอ 75 ตำบล 259 หมู่บ้าน รวม 1,084 ครัวเรือน ประชาชนต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยและพระราชทานสิ่งของบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยในครั้งนี้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ช่วงเช้าได้ตรวจเยี่ยมชมรมนักศึกษาในความร่วมมือระหว่างมูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันมะเร็งเต้านม และรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีวิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นพลังของแผ่นดินในการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล ในปี 2567 นี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่จำนวน 10 โครงการหลักในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่และพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากหิ้งขึ้นสู่ห้าง พร้อมกันนี้ได้รับฟังกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยทั้งในระดับมาตรฐานกระทรวงอุดมศึกษาและจุดเน้นเฉพาะสาขาที่ต้องมีสมรรถนะภาษาอังกฤษเฉพาะทางเป็นพิเศษ รับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะ ซึ่งสภาคณบดีครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศร่วมดำเนินการและได้ตามมาตรฐานผ่านการยอมรับจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นอกจากนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในกระบวนการผลิตครูมืออาชีพและคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มีจุดเด่นในการผลิตกำลังคนเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศด้านระบบโลจิสติกส์และระบบขนส่งจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติด้านการออกแบบหัวรถจักรไฟฟ้า TRRN Railway Challenge 2024 กว่า 5 สาขารางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1แก่เกษตรกรผู้ประสบปัญหาภัยแล้งในจังหวัดเชียงราย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรกลุ่มเกษตรนาแปลงใหญ่ใน3ตำบลของจังหวัดเชียงรายมีนายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี โดยได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1จำนวน 133,035 กิโลกรัมแก่เกษตรกรและราษฎรกลุ่มเกษตรนาแปลงใหญ่549 รายใน 29 หมู่บ้านของตำบลครึ่งตำบลห้วยซ้อและตำบลสถานอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 8,869 ไร่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานพันธุ์ข้าวปทุมธานี1คุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งเพื่อให้เกษตรกรได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวนำไปเพาะปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้เพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มิถุนายน 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 มิถุนายน 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ